โยสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเครื่องเจ้าตัว Nintendo Switch OLED นั่นเองเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม DRAGON BALL Z นะท่านผู้ชมนะ KAKAROT นะฮะท่านผู้ชมนะตัวนี้ก็ผมซื้อมานะครับในราคาประมาณ 1,300 กว่าบาทนะสำหรับเจ้าตัวแผ่นเกมตัวนี้มีภาษาไทยด้วยนะครับ แต่ว่าผมซื้อ <laughs> เป็นออนไลน์นะไปซื้อภาษาอังกฤษแทนนะท่านผู้ชมตอนนั้นผมอือนะครับก็เลยซื้อภาษาอังกฤษมานะฮะ อันนี้เราเล่นกับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch OLED นะความแรง 0.4 teraflop แบตเตอรี่ 4,300 มิลลิแอมป์ในนานสุด 5-9 ชั่วโมงเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้นะครับจุดเด่นของเขาก็คือจอนะครับจอเป็น OLED ขนาด 7 นิ้วนะท่านผู้ชมนะให้สีสันคมชัดสดใสแน่นอนนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือถอดต่อจอยได้นะตัวนี้นะเล่นกับเพื่อนได้มีขาตั้งในตัว แล้วก็ตัวนี้สามารถต่อออกจอมอนิเตอร์ในส่วนของจอทีวีแล้วก็จอคอมพิวเตอร์ได้นั่นเองนะครับราคา 10,000 ถึง 12,000 บาทประกันศูนย์นะครับ 18 เดือนนะท่านผู้ชมนะ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำยาตะคิดนะส่วนมือสองอยู่ที่ราคาประมาณ 7-8,000 บาทเราไปซื้อกันมาได้นะครับมาเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม DRAGON BALL นี้กันเลย โคตรเท่ <coughs> มาว่าคนดู เฮ้รอมันหน่อยนะครับมันกำลังบางทีมัน sleep ไปนานนะครับนี่อันนี้เราเล่นไปถึงช่วงที่โงกุลโดน ลาดิสตืบตายนะท่านผู้ชมนะตืบตุยต้องพูดอย่างนี้นะครับแล้วก็มาฝึกวิชาอยู่กับ อะไรนะเทพเจ้าใช่ไหมนะท่านผู้ชมนะ โอเค skip ซะหน่อยละกัน เกมนี้ run ได้ประมาณ30 เฟรมนะท่านผู้ชมนะ30 frame rate นะครับ ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะฮะถือว่าโอเคเลยนะครับน้องๆ โคตรรอโคตรตรีโคตรตรึงโคตรอันตรายพี่ โอเค มา ผมจะกอยอย่างไว ง่วงนิดหน่อยง่วงนิดหน่อยคนดู ตอนนี้เราเอาโกฮังมาฝึกวิชากับพิกโกโลอยู่นะ
If all I
เอาว่ะเอาว่ะ
Wait, I think
ไป โคตรล่อโคตรตรีโคตรตรึง
Mr. Piccolo's
เราจะไปทำภารกิจต่อนะท่านผู้ชมนะ
If I keep up his training,
เราเล่นโกฮังอยู่ นี่ว่าต้องไปจุด
there's not gonna be much left of me.
ไหนนี่
I'm just gonna get in the way.
ดู map ก่อนนะครับคนดู map ใหญ่ไหมนี่ โอเคหมูอยู่ตรงนู้นเลยเหรอ ต้องหันหลังนะท่านผู้ชมนะหันหลัง ครับนี่ซอยนี้ นี่ไงนี่ไงมันมีตัว นำทางอยู่นะครับ
I think I can handle this.
เฮ้ยมันมีตัวตามมา เอาว่ะเอาว่ะตอนนี้เราดูแมปก่อนนะครับ โอเคใกล้ถึงแล้ว ปิ้ว นี่ไง มีรูปอะไรเอ่ยแถวนี้พอดีนะครับ ใช่ไหมนี่รูปแถวนี้หรือเปล่านี่ ถูกหรือเปล่าวะคนดู
A village!
โอเค น่าจะถูกแล้วแหละตรงนี้
I haven't been to a place with this many people in a long time.
มาดูแถวนี้ก่อนนะครับคนดู
Feel free to browse.
อ๋อซื้อของนะท่านผู้ชมนะ
Come back real soon.
โอเค อ้าวเรามาพิซอยเรามาพิที่เหรอวะคนดู บอก world map Head toward Goku House อ๋อไปที่บ้าน Goku House นะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยเราไปผิดทางนะคนดู กดซูมยังไงวะ main story เนี่ยเราหาไม่เจอ main story Goku House ไปฝั่งไหนอ่ะตรงนี้เหรอ sub story เออเราไปผิดซอยจริงๆนะนี่คนดู โอเค พุ่งไปดูก่อนนะครับสำรวจก่อนแถวนี้ เราหาบ้านโกคูเหรอ อ๋อเปิด world map คนดู world map แต่แป๊บนึงนะผมดู world map ก่อน ไหนหน้า X to world map นี่ไงกด X นี่อ๋อโอเค ต้องไปตรงนี้โกคูเฮาส์อยู่นี่ แล้วก็ตั้งนานคนดูมันต้องกดเปิดอย่างนี้นะครับนี่ข้อเสียของการเล่นภาษาอังกฤษและไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับคนดูจะแดก <laughs> วันตรีฮิตรือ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  เดนะ คีซูดีวีดมาจูนิตุดา ก็ตรึง อิสแครี มาหรือยังมาหรือยัง Yeah
I wonder how Mom's doing.
forward ไวๆเลยฮะคนดูนะ นี่มาจุดนี้นะครับโอเค เราจะไปยังจุด mark ตรงนี้นะ mark สีแดงนี่คือไปทำ quest นะ
Someone's house?
มี story นะครับคนดู
I wonder if anyone's here.
ฝั่งนู้นเลยนะฮะ
If I don't hurry, Mr. Piccolo's gonna find out what I did.
No idea นี่เรากลับมาบ้านก่อนนะครับคนดู เว้ยชนไปเลยเหรอ <laughs> ชนทะลุพังเข้าไปเลยเนี่ยเกินปุยมุ้ย
Hey, don't I know you from somewhere?
โอเค
I know you. No. Well, you. Nope. Of course you have. So I'm just like
โกห้าง
all this talk of food. I should know.
โอ้ยมีคนมาต่อสู้นี่นะมาทำร้ายแมวเรานะคนดูนะเราต้องจัดการมัน มา
Don't think so.
ไฟ ใส่ก่อนเลยครับโอ้ยตัวนี้ถึกด้วยนะคนดูนะ สวย นี่ สวย อุ้ย เราไม่มี skill หรอวะคนดู เหลืออีกตัวหนึ่งครับเราโจมตีได้แค่ปกติอย่างเดียวนะครับ เรายังเป็นมือใหม่อยู่ โหได้ระดับ rank S เลยนะ Very good รับของประจำ map ก่อนนะนี่
I can't believe someone that bad actually exists.
ไม่อยากจะ เชื่อเลย มันมีบางคนที่
Might run into them again.
ไม่หวังดีนะ
And when
เอาละ คุยกับเจ้าแมวนี้ก่อนนะครับ
Thank you. What? You're not I'm like, sure you could. Yeah, plus he can get the thanks for the.
โอเค
Maybe
เรารีบ skip ไปนะฮะ
I'm gonna be.
นี่เกมมันก็จะ run ได้ประมาณ30 เฟรมนะฮะท่านผู้ชม โอเค ต่อไปทำ quest อะไรต่อ
If it weren't for Mr. Piccolo, I wouldn't be as strong as I am now. And if I keep up my training,
ให้เปิด world map อีกแล้วเหรอ
all right, better keep at it.
ดูก่อนนะครับในนี้มีไหมโอเคในนี้ไม่มี ผมกดลบก่อนแล้วกด X นะเพื่อเปิด world map นะครับ นี่โซนต่อไปนะ โซนนี้นะครับที่เราต้องไปทำ quest นะ เดี๋ยวมันบอกว่า quest บอกว่าอะไรนะ บิ๊กบอกโอเค นี่อยู่นี่ It is said มาแล้วจ้า Story Recap โอเค ก็ถือว่าโออยู่นะท่านผู้ชมนะโอเคอยู่นะครับพอได้พอได้ ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด โหลดนานอยู่นะนี่บางทีเวลาเราย้ายแมปย้ายอะไรพวกเนี้ย โอเค ไอพวก RR นี่มันคือน่าจะเป็นนั่นนะผมจำชื่อไม่ได้มันเป็นตัวร้ายภาคแรกเลยนะครับบอลภาคแรก เลสอะไรนี่แหละใช่ไหม โอเคลงครับ ได้สู้กับใครวะเนี่ย อ๋อสู้กับพิโกโลก่อนเลย
Give me all.
What?
I want you to try it. Come on.
มาว่ะใส่กับพิโกโลเฉยเลยเอามาก็มา
Is this it? Do you think this is enough to take on the Saiyans?
สวย
Here I come, Mr. Piccolo!
นี่ คุณพิโกโล เอาว่ะเอาว่ะอุ้ย นี่ครับอุ้ยเป็นไงล่ะ โอ้โหเจอชาร์จออกครับสวย โอ้โอ้ติดมึนติดมึน ขอชาร์จพลังก่อนนะคนดู อุ้ย ผมลืมเลยว่ากดชาร์จพลังตัวไหนนะ อ๋อกด X ชาร์จพลังโอเค ว่าอายุ ลืม นี่นี่ นี่นี่เป็นไงล่ะเจอบีมเข้าไปครับ ฟับฟับหลบออกมาก่อน โหหลบไม่ทันคนดู บีมไปเลยสวยคุณพิโกโล นี่อุ้ยผม combo ไม่ทันคนดูแป๊บนึง นี่ เตะครับสวย บีม อ๋อกด X ชาร์จพลังนะคนดูนะสวยนี่เป็นไงล่ะ เรียบร้อยครับคนดูตรุยเย่ฮะ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะกันนะสำหรับตัวเกม DRAGON BALL Z KAKAROT นะท่านผู้ชมนะยังไงก็สำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับตัวเกมนี้เนาะ สำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปนะทั้งแผ่นแล้วก็เครื่องเลยนะครับ